สามคนในทีมเรา
สวัสดีครับอยู่กับช่องอะไรไม่รู้นะฮะอ่านไม่ออก ต้องวิ่งอยู่นะวิ่ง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 
โจน มันอยู่ไหนวะ
แมปนี้ขอ มันชื่อว่าแมป
ยิงยังตายยัง เรียบร้อยตาย
นี่ครับขอขึ้นให้แล้วว่ามันคือแมป จุดวาร์ปไฟนะ โอ้โหต่อสู้กับพวกโจร โจรยังสู้กับแฟลชไม่ได้ เห็นรูปนาฬิกาไหมนั่นแหละผมกดเยอะเลยอ่ะฝากกดไลค์ติดตามด้วยนะครับ วาร์ปเลยเนี่ย สู้กับพวกโจร โจรไม่มีวันสู้เดอะแฟตได้หรอกนะ มันยาวมาก ไม่มีวัน เลย คือไม่มีวันจบแน่นอน การแข่งอย่างเนี้ย ไม่มีวันจบ โอ้ยเดอะแฟตอะไร แต่ อยากขึ้นอีก อยากขึ้นอีกแต่ก็ยังขึ้น อะ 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 วิ่งเร็วมากเลย นี่นะครับผม จบ ไปแล้วครับเพราะว่าผมออก เกม ทำกำลังเลือกตัวละครอยู่นะ สบาย นี่ตัวละครที่ผมอยากใช้เพราะว่ามันเร็วแรง โอ้โห นี่ก็กำลังจะเลือกตัวละคร ก็เปลี่ยนเป็นตัวละครแบบแค่ตัวสาวเฉย เออ ว้าวว้าวว้าว โอ้ยลูกศรเหรอ ลูกช่วยคน ไม่ใช่ไม่ไปด้วย ไม่คิดจะไป ที่บอกว่าไม่ได้ช่วยคนเล่นนะ ก็จริงๆก็ช่วยอยู่ บางแบตก็เหลือ ต่ำกว่า 20% ก็ขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณ ครับ